สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะออกไปวิ่งงานสารคาม10นะครับ ติดปิดเรียบร้อย กางเกงนี้รุ่นอะไรอ่ะ
Nike Legging Go ค่ะ
อ๋อ
คือชอบเพราะว่ามันมีกระเป๋าเยอะมาก
มีกระเป๋าด้านข้างด้วย
มีซิปแล้วก็มีด้านหลัง คือให้เราตรงๆเลยปะ คือวันนี้ก็จริงๆมีเมนค่ะ
อ๋อ
ประจำเดือน
มีประจำเดือนด้วย
ใช่ แต่ก็รู้สึกโอเคนะ ก็รู้สึก fresh ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เจ็บอะไร แล้วก็ตื่นเต้น
นิดหนึ่ง หูยเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
ครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ใส่รองเท้าคู่ใหม่ครั้งแรก
เดี๋ยวเราวอร์มกันไปตามทางนะครับ ตอนนี้ 17 องศา
โอ้ย
ไม่ได้เอาปลอกแขนมานะนี่
ไม่เอาเสื้อคลุมอะไรมาเลยค่ะ
แขนระวังคนใกล้ๆตัวด้วย นิดเดียวครับข้อศอก นี่คือ เยอะค่ะ
วันนี้มีเพื่อนแล้ว
สนามนี้ การแข่งขันนี้เป็นสนามแห่งสุขภาพสารคามซิตี้ มีอะไรดีอีกมากมาย ขอให้กิจกรรมดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นอีกในครั้งต่อไป
อะไรนะ
โคลอสเพสทรีค่ะวันนี้
เริ่มแล้วครับ วันนี้เรามา ตามถ่ายครูเนะนะครับ ว่า เป็นการแข่งขันในรองเท้า Alphafly 3 ครั้งแรกของครูเนะนะ เกาะติด ชีวิตครูเนะทุกกิโลนะครับวันนี้ เล็งไปโน้นแล้วครับ ทักทาย pacer ครับ pacer เวลาเท่าไหร่ครับ
60ครับ
อ๋อ60โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย60
ครับ วันละว่าเมื่อกี้เปิดแรงกันไปแล้ว
เป็นแรงไม่ได้นะเป็นแรงไม่ได้นะ
เนี่ยครับกำลังรออยู่
ครับ
ครับมาสู้เลยพี่นะ
เจอกันครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ตามถ่ายคุณเอครับ
โอเค หลังนิสักนะครับ
โอ้ แวะคุยกับเพื่อนแป๊บเดียวครับ ไปจะตามครูทัน เข้า1 โลแรกนะครับตอนนี้ ครูเนมาเพชร4 น่า4 ไปๆนะ
วันนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะคะ
ไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องคุยเลย ไนกี้รันขับวะเนี่ยอ๋อเนี่ย
ครับ
อ๋อไม่มีนาฬิกาเหรอ กดนาฬิกาด้วย
นาฬิกาให้น้องไปแล้วครับ
ไม่ได้กด อ๋อ สู้ๆครับ กลับตัวครับ กลับตัวที่ 1.6 1.6 วันตอนเย็นก็มา รับบีบนะครับที่ห้างเสริมไทย สะดวกมากๆเลยนะเพราะว่า มันอยู่ที่ห้างนะครับตรง บริเวณลานจอดรถ ก็ เป็นแบบ shift time นะ วันนี้นะครับ มีจุดกลับตัว2จุดเมื่อกี้กลับมาจุดหนึ่งต้องเข้า checkpoint นะครับแล้วก็ เดี๋ยวตรงมาที่โรงเรียน สาขามพีชเลี้ยวขวาที่ตกเทคนิคนะครับ แล้วก็จะ วิ่งย้อนกลับมา ก็จบที่เสริมไทย เห็นงานบอกว่า 10.2 โลนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 2.5 โล ก็ เพส 4:53 ตามมาครับทุกคนครับ <laughs> เฮ้ยนี่ นอนที่นี่ด้วยเมื่อคืนอะ ฮอปอิน กองเชียร์ครับ <laughs> โอ้5 โลมาแล้ว ฝั่งนั้นปล่อย5 โลแล้วครับ
ย้ายไป3 รอบแล้วพี่แสง
<laughs> จะ4 โลแล้วครับ เพชรตกมานิดนึงนะคุณเด้ เพชรตกมา5น่าจะเป็นเนินนี้นะเมื่อกี้ มาเป็น5แล้วครับตอนนี้ แต่ยังได้ครับมีเวลาเร่งครับทีมงานเราเป็นไงบ้างครับทางนี้ สวัสดีครับ โอ้โห มาจ็อกเล่นนะครับวันนี้ ใช่ไหมมาจ็อกใช่ไหมวันนี้ ผ่าน5 โลก็ เร็วกว่า25นะครับ อยู่เพจ4ปลายๆนะอันนี้ นี่ใครครับน้องหนิงครับโอ้อยู่นี่นี่เอง ไป ครับ น้องหนิงนะครับจากอุบลนะ พี่หนิงนะ ไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไปตามน็อต ไปด้วยกันเลยครับสองคนนี้
พง
พี่น้องครับ พงไป พง ยังทันยังทันสกายปะ ไปสกาย โอ้โหครับ1 2 3 4สวัสดีครับ มีโอ้โหแต่ละคนครับ โอ้ วันนี้นี่มันรวมดาวจริง อันดับหนึ่งเมื่อกี้นะครับไปก็เป็นตั้มกับ น้องน็อตนะนิติธรรม มีสาธรรมนะครับ อาทิตย์โสดาครับก่อนไป อันดับสามเป็น พงนะครับ สดใสหก สดใสหกครับโอ้โห หกชื่อแรกนี่ รู้จักดีทุกคนนะครับ เร็วมากนะ แล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มฮอตจริงๆสำหรับ น้องน็อตนะครับเหรียญทอง กีฬามหาลัยนะ ระยะ 1,500 นะครับ ส่วนตั้มนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ระดับเหรียญทองซีเกมนะฮะแต่กีฬาทวีกีฬานะ อันดับสามก็ น้องพงษ์นะครับ พงศิษฐ์ชินพว ขาแรงแถวนี้แหละ แล้วก็ อันดับสี่ น้องสกายนะครับ อันดับห้าเป็น โค้ชหมีฟารา โคตรโหดนะครับอันนี้ ห้าอันดับแรก แถมยังไล่ล่าด้วย สดใสนะครับดวงแก้ว รีเวอร์อีกคนนะ ยังไม่เห็นผู้หญิงนะตอนนี้ยังไม่เห็นผู้หญิงออกนะ เดี๋ยวดูว่าใครนะผู้หญิงออก มีไหมฮะตรงนี้ โอ้พี่ <laughs> พี่โหนงเมื่อกี้พี่โหนง รีบไปไหนกันครับเนี่ย อันนี้หนึ่งหญิงหรือเปล่า อ๋อหญิงอ๋อ อ๋อหญิงน่าจะเป็นน้องเดินทนนะครับ ทีมชาตินะครับ ทีมชาติเดินทนหรือเปล่าครับโอ้เรานำกันครับ คุณครับคุณครับ โอ้โหมันเทียน น้ำไปโซ่น้ำโอ้อย่างร้อนครับวันนี้ หมายถึงสนามนะครับ อากาศนี่ อากาศหนาวนะครับแต่ ในเลสนี่ หวดกันโหดมากนะ ระดับแชมป์ของหลายๆสนามมากันนะครับยอดจริงนะ โอ้ ครับตอนนี้ ปรับตัวครับตอนนี้ 6.7 เหลืออีก 3.3 โลสุดท้ายนะครับ ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเร่งฮะ ลงเนินยาวๆ ไปครับทีมงาน3 โลสุดท้ายครับตรงนี้3 โลนะ เฮ้ยมีกองเชียร์ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณนี่เริ่มเร่งแล้ว เริ่มเร่งแล้ว ลงเนินนะยาวนะ คุณนี่เร่งมาแล้ว ตอนนี้เพจยังดีนะ เพจอยู่เพจ4ปลายๆนะครับ สวัสดีครับ จะทำจับ50ได้ไหมครับคุณเนะ เดี๋ยวรอดูตรงนี้นะฮะจะจบละ ประมาณ 13-14 นาทีสุดท้ายนะครับตรงนี้นะโล5เนี่ยมันเป็นขึ้นเนินมานะเมื่อกี้ตรงนี้ก็เลยเป็นลงเนินกลับไปที่เส้นชัยนะครับ ทำความเร็วกันได้เลยนะ เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นนะเมื่อกี้ก็คือ กลุ่มผู้นำเขาแบบ ฉีกกันตรงนี้นะครับ ช่วง 2-3 โลสุดท้ายนะ เร็วมากเลย นี่ก็ โอ้โห งานเราครับ ยังได้ครับยังได้ครับ น้ำครับน้ำครับน้ำ ไม่กินแล้ว กินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยนึงกินหน่อยนึง เจนันนี่แหละครับ เดินหลอกนะ มีเนิน มีเนินนิดนึงนะตรงนี้ โล8นะครับ สวัสดีครับ ตามชีวิตน้องหนิงนะครับช่วงนี้ ครูเนะเป็นไงฮะตามมาอยู่ข้างหลังครับ คนละรุ่นกันอยู่แล้วนะครับสองคนนี้ อ๋อไม่ต้องคิดถึงเลยนะว่าตอนนี้ เอารุ่นอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
บอย
ครับผมครับ
โค้ชบอยเหรอครับหรือมาวิ่งด้วยเฉย
เกาะด้วยครับเกาะด้วยครับครับติดตามพี่สาวอยู่ครับ
ก่อด้วยก่อด้วย ครับส่งน้องหนิงเข้าไปก่อนนะครับเนินนิดนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่นะครับแป๊บนึงครับโอ้โหขอบกันมา เอาโปรไฟล์3 3 2คนนี้ครับ ยังไงฮะ มาด้วยกันหรือเปล่าครับสองคนนี้ นัดกันใส่ชุดมา เอาลงเนินแล้ว เนินสุดท้ายครับ เห็นเส้นชัยแล้วเห็นเส้นชัยแล้ว ยังไงฮะตรงนี้ คุณในโลสุดท้ายครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นิดเดียวครับทุกคน เดียวครับพี่ครับ เงียบกริบเลยครับตอนนี้ บอกทุกคนบอกค่อยๆคุยกันนะค่อยคุยกันนะโอ้ดมยาดมด้วย ดมยาดมแล้วนะครับทางนี้ ส่งยาดมให้กูเน่ไม่ได้ ส่งยาดมให้กูเน่ไม่ได้นะครับ หายใจเข้าลึกครับรอบขาเร็วได้เร็วนะครับตรงนี้ฮะ สับแขนช่วยนะครับทุกคน สับแขนช่วยครับ ไปสับแขนไปครับสับแขนไป ดีดีดีน้องหนิงดี ไปเลยไปเลยหนิงไปก่อนครับ รุ่น20นะครับไป ไฟกระพริบเลี้ยวซ้ายแล้วมันจริงๆครับวันนี้ ถึงห้างเสริมไทยแล้วครับทุกคน กลับมาแล้ว โอ้จบแล้วจริงๆวันนี้ จะจบแล้วนะครับ ได้แล้ว ไป ไป อะไรครับ โอ้คุณได้ไปแล้ว โอ้โห50 นาทีพอดีครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ถึงแล้วนะคะ สามารถ น้ำรวมไปถึง เกลือแร่และผ้าเย็นได้นะคะ ผลการแข่งขันมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ได้เรียบร้อยครับ อันดับ8รุ่นอายุครับ
เย
เย้
้
โหดจริงแถวนี้ ทำไมแถวนี้มันเถื่อนอย่างนี้ฮะ
เฮ้ย วันนี้คุณเนวิ่งเพจ4 นะ
ติด top ร้อยไหม ติด top ร้อยไหมครับ
top 100ติดไหมติดไหม
อันดับ 32ครับ
อ๋อ ได้อยู
ได้อ่ยู่เดี๋ยวไปรับของครับ
เฮ้ย อ๋อ อันดับรวม
32ครับ
เก่งมากเลยค่ะ
นี่ฮะคุณเนะ 31
นภัสสรค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
จบแล้วครับเย้วันนี้ก็มาที่สารคาม10นะครับเป็นงานที่จริงๆเป็นงานที่ดีนะแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะครับและมีขาแรงเยอะมากจนพวกเรานะครับ วิ่งเต็มที่กันแล้ว คุณเอก็วิ่งเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะทุกคนที่เห็นนะหวดเข้ามานะเป็นไงวันนี้ผลงาน
ภูมิใจกับตัวเองที่ทำสำเร็จนะคะ ก็เป็นการวิ่งที่สนุกวันหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอากาศเย็นสบายมาก และก็ได้รองเท้าใหม่ค่ะ
โอ้โห
วันนี้มาเจิมรองเท้า Alphafly 3 ครั้งแรก นี่ครั้งแรกที่ใส่เลยนะคะ วิ่ง 10 โล เพส 4 นุ่มสบาย
สี่ปลาย สี่ปลายเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็เลยเป็นวันที่วิ่งสนุกมากอีกวันหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ติดถ้วยก็ไม่เป็นไร วันนี้เราได้ top 100
อันดับที่7 รุ่น
อันดับที่ 7 ค่ะ
แล้วก็ได้ท็อป100นะครับ
นี่ ได้ top 100มาปลอบใจนะคะ
เจอกันใหม่ครับ
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย